ป้ายยาป้ายใจ ไอเทมเด็ดดีต่อใจ ใช้ช่วงอ่านหนังสือสอบแล้วชีวิตดีดี มากันที่ตัวแรกเลยกับฟิล์ม Index คือเขาจะมีหน้าตาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้วยความที่มันมีหลาย ๆ สีใช่ไหมอะเวลาอ่านหนังสือสอบหรือตอนเรียนอะเราก็จะจัดเนื้อหาตามสีได้ แล้วปกติเวลาเรียนทั้งปีใช่ปะมันก็จะมีทั้งจดในสมุด จดหนังสือ หรือใบงาน คือมันเยอะไปหมด ซึ่งถ้าใช้น้องเวลาอ่านหนังสือสอบก็คือง่ายเลย และนี่ก็อีกตัวฟิล์มโน้ตตัวนี้ต่างประเทศคือฮิตมาก เพราะด้วยความที่น้องเป็นแผ่นโน้ตแบบใส เวลาเราเรียนหรือจดเลคเชอร์งานอะไร มันสามารถเขียนเพิ่มอธิบายความเข้าใจได้เลย ซึ่ง work จริง ๆ เราลองมาแล้ว หรือเราจะลองลอกลายจากหนังสือเป็นรูปต่างๆ แล้วไปติดที่สมุดจดสรุปก็ได้นะ อย่างในรูปเราลอกลายส่วนประกอบของดอกไม้ แล้วมาทบทวนในสมุดจดต่อ เก๋มาก ส่วนใครที่กำลังกังวลว่า marker ปากกาเน้นข้อความจะเขียนได้ไหม เดี๋ยวทำให้ดู คือมันทำได้จ้า เพราะฉันก็ทำอยู่ จริง ๆ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ love เลย เผื่อเวลาที่เราอยากส่งต่อหนังสือให้ใคร ก็เหมือนเขาได้หนังสือเล่มใหม่ ป้ายขนาดนี้แล้วอยากได้ก็ไปหาซื้อกันนะจ๊ะสาว ช่วยได้จริง แล้วชีวิตสอบของเธอมันจะดีขึ้น บอกเลย